สปริงเกอร์ฮดเอา ข้าวโพดเลี้ยงงัว สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุย ชาแนลนะคะ สวัสดีค่ะไป วันนี้สิไปไส ฮะ เดี๋ยวหยุดไปเบิ่งป่าข้าวโพดก่อน เอ้า บักโบ้ไปหยังคือเก็บตีนเบิ่งให้มันแหน่ ขานถืกหยังเฮ้ยนั่น
จักกันเลย เจ้าแนวนี้เบิ่ง
เป็นหยัง
แจ๋วพี่ แจ๋วพี่ เออ ไปดู
ไป ไปกับต้อมไป เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งป่าข้าวโพดพี่น้อง วันนี้สั่งต้อมน้อยทำที่รดน้ำข้าวโพดนะคะ ผู้ใดสีเข่าทวนๆ เนาะ คุณพ่อต้น ไปดูข้าวโพดนะคะ ปลูกข้าวโพดพี่น้อง ปลูกข้าวโพดให้งัว มื้อหยุดก็บ่ได้หยุดซื่อๆ สำหรับนิลุยเด้ วันหยุดไม่มีจริงสำหรับนิลุยนะคะ วันหยุดเราก็ทำงานเหมือนเดิม เดี๋ยวจะพาไปดูป่าข้าวโพดค่ะ สั่งให้เพิ่นหดข้าวโพดพี่น้องคุณ รดน้ำข้าวโพดนะคะ สปริงเกอร์ สปริงเกอร์หดเอา ข้าวโพดเลี้ยงงัว กินก็ได้ คนกินก็ได้ งัวกินก็ได้ ลาซุ่มๆ มันคืองามเร็วแท้ จังว่าว่าให้หดน้ำตัว เห็นบ่ รอซุ่มๆ มันเขียวล่ะ โพดเลี้ยงงัว ต้อมน้อย บรรยากาศบ้านสวนนะคะ มวยทะเลก็สิเฮ็ดใหม่ตัวบ่มันผุแล้วบ่ พี่น้อง ข้าวโพด รดน้ำใส่ปุ๋ยมันก็สิใหญ่เร็วนะคะ บาดน้ำก็สิเฮ็ดเป็นแปลงรดทางลุ่ม เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง แปลงข้าวโพดนิลุยนะคะ เดินหญ้านี่นิลุยก็สิให้รดน้ำนะคะ เพราะว่าถ้ารดน้ำหญ้ามันก็สิซุ่มพี่น้อง ถ้าบ่รดหญ้ามันก็บ่ซุ่ม เพราะฉะนั้นเราต้องรดน้ำนะคะ พี่น้อง เอาน้ำย้วยออกละอีนี่ เฮ้ย คือบ่บักเซเกอร์มาปล่อยใส่นี่ นี่ ยังเกาะ บ่แล้ว เอามาขังไว้ใส่ เอาเซเกอร์มาขังไว้ บ่แม่นมันขึ้นบ่นี่ ทำเพื่อวัวนะคะ เลี้ยงวัวก็ได้เฮ็ดเพื่องัวพี่น้อง ค่อยๆเฮ็ด ค่อยๆพัฒนาไป ย่อยออกหลายปานนั้นบ่เหลือแล้ว นี่พี่น้อง น้องกำไรทองโอ้ยเนื้อหนังกำลังมาเว้ย ท้องเศร้าปองล่ะ ท้องเศร้าปองอองลองแล้ว เพิ่นได้กินนมพี่น้องเพราะว่างัวตัวนั้นมันม่านลูกมาบ่ฮู้ว่างัวม่านลูก ปานเพิ่งได้กินนมห้อมสิขนห้อมสิโลนห้อมสิอ้วน ท้องเศร้าปองอองลองล่ะแต่กี้ท้องปองนะคะ ท้องปอง ขนหนาขนดกก็คืองัวบ่สมบูรณ์แต่เดี๋ยวนี้นะเริ่มสมบูรณ์แล้วพี่น้องเห็นบ่เนื้อหนังคอกำลังมา แต่กี้จ้อยว่าซั่น เนื้อหนังกำลังมานะคะ นี่ครูเพิ่น กำไรเงิน กำไรเงิน
กำลังเย็น
ฟังอะไรพี่น้อง
ชื่ออะไรญาติ
ไปพี่ ไปไปไป พี่น้อง นี่ก็สิออกนมแล้วนะคะเนื้อหนังก็มาเต็มนะคะ6 เดือนแล้วนะคะ ไปไป เออหลากอายุหันละ เช็คเกอร์พี่น้องเสียวไปจับสัตว์ อันนี้ก็รอคลอดนะคะ สองแม่นี้รอคลอดนะคะ นี่เราพี่น้องใหญ่บ่ ใหญ่หนามากนะคะอันนี้ F1 นะคะ คลอดปลายเดือนกุมภา ท้องแยกเพศนะคะ อันนี้ก็คลอดปลายเดือนมีนา ท้องแยกเพศเหมือนกัน อันนี้ลูกฮอต F1 ตัวนี้แชมป์เก่านะคะ แชมป์สนามเก่าได้พี่น้อง สวยไหมคะ สวยงามมากนะคะ อ้วนบ่พี่น้อง อันนี้เดินหญ้าให้มันแห้งแล้งพี่น้อง สิได้เอาหญ้าหดนะคะ โอ้ สิได้เอาน้ำหดหญ้า เพราะว่าถ้าเฮาหดน่ะมันก็สิโป่งขึ้นมาแหน่ ซุ่มขึ้นมาแหน่ โป่งมาแหน่นะคะ นี่ลูกสาว มันใกล้ขึ้นแล้วนั่น มื้ออื่นพุ้นล่ะจั่งสิขึ้น เชคเกอร์ไว้หั่นละ เชคเกอร์ว่าจับสัตว์พี่น้อง นี่ล่ะพี่น้อง ปลูกข้าวโพดก็ให้ซุมนี่ล่ะกิน